สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Princess Connect Design กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งหลังจากคราวที่แล้วไปเราเปิดตู้ของตัวละครที่ผมอยากได้มาก แต่ผมก็ไม่ได้เธอนะครับผม จะชื่อว่าอะไรนะ นี่นี่นี่ ชิโนบุฮาโลวีนผมเปิดเธอไปสาม multi ก็ไม่ได้นะครับผม ในวันนี้เราจะมาเปิดหาตัวละครใหม่กันนะครับ นั่นก็คือโมนิก้า Magical Girl กันนะครับผมก็แน่นอนสาวน้อยเวทมนต์ผมจะพลาดได้ยังไงเนาะ ส่วนตัวผมคิดว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยข้ามได้ก็ข้ามนะครับผมถ้าใครอวยก็เปิดหาได้เหมือนกันนะ เพราะว่าตัวละครของเธอมันไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นนะครับผมก็คือทำ damage กายภาพใส่ศัตรูตัวเดียวก็ลดพลังป้องกันกายภาพอืมตีบอสได้อยู่เอาไปตีบอสคิวได้อยู่นะครับผมเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้เพื่อนในขอบเขต ทำ damage ใส่ศัตรูศัตรูศัตรูตัวเดียวแล้วก็ฮิวเพื่อนคนเดียวอืมมันก็ตัวละคร basic basic มาตรฐานมันไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้นนะครับผม เหมือนเดิมนะครับในวันนี้เราจะเปิดหาเธอกันด้วยจำนวนเพชรทั้งหมด สี่พันห้าร้อย เพชรนะครับผมถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมไปเลยเลยดีกว่ากับตัวฟรีนะฮะ จะมีสักครั้งไหมนะที่แบบเปิดตัวซิงเกิลแล้วแม่งได้เนี่ยมันจะมีสักสักครั้งไหมอยากเห็นมากเลยไอ้ภาพวันนั้นที่มันจะมาถึงเนี่ยในเกมนี้นะครับผม มา multi แรกนะฮะ ลุย โอ้โห อ่าปินคอนเอ้ย จะครบ สองจุดห้า ปีแล้วแท้ๆยังจะเกลือให้กูอีกเหรอ อืมทองสาม ไม่ได้เยอะเลยนะทองสามอ่ะน้อยมากทองสามคือน้อยนะ โอเคนะครับผมท่านผู้ชม multi แรกผ่านไปกับความเกลือ เรียดอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด เหมือนเดิมเนาะ ใช่โอ้ยให้ตายเถอะ เรทกาชาก็ยังเหมือนเดิมเหมือนนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วแม่งก็ไม่ออกเหมือนเดิมเนาะ ทองสาม เดจาวูปะนี่ อืม ลุงสักใบได้ไหม ก่อนสอง สองปีครึ่งเนี่ยขอลุงสักใบได้ไหมในคลิปนี้ please give me something นะโมนิก้า Magical อยากได้มากๆเลยนะ โอ้ย จบนะครับท่านผู้ชม หวังอะไรไม่ได้เลยจริงๆตองสอง แย่กว่าเมื่อกี้อีก โอ้ยไม่ได้เรื่องเลยในคลิปนี้ โอเคไม่เป็นไร อีกสองอาทิตย์นะครับผมเกมปิ้นคอนก็จะครบรอบสองปีครึ่งแล้ว และในครั้งนั้นนั่นแหละเราจะมาเปิดกาชากันยับๆนะครับผมว่ามันน่าจะแจกกาชาฟรี แล้วก็แจกเพชรเยอะมาก แล้วก็ตู้เพิ่มเรทด้วยนะครับผมถ้าผมจะไม่ผิดนะ ก็จะแจกโคตรเยอะเลย โอเคนะครับท่านผู้ชม งั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ